ขาวเจ้า
ตั้งแต่เนี่ยกะมึงเคยเอาต้องปอต้องแม่มาที่นี่เลยกะ โอ้กูเชื่อมึงละอีนี่ แม่มึงยังหูตั้ง แล้วนมนี่มึงไปฉีดมากะ ฮะ
ศัลยกรรมค่ะศัลยกรรม
ศัลยกรรมอีกระเทยพลาสติก หมายเลข2เจ้าอย่างเจ้า
สวัสดีเจ้าทุกท่านข้าเจ้าเมชีวราชร้องหานแก้วเจ้า
ชื่อเจ้าอย่างเจ้า
ชื่อเมชีวราชเจ้า
มาชื่อเจ้าเอาตามบัตรประชาชนเจ้า ชีวรัตน์เลยกะเดี๋ยวมึงจะชีวาวายคำเดียวเนี่ย หมายเลข3เจ้ากระเทยเจ๊กเจ้า ชื่ออย่างเจ้า
สวัสดีเจ้าเป็นคนจีนเจ้า
เป็นคนจีนก้าโอเคเจ้า
ชื่อประวรพักแซ่ว่างเจ้าหมู่บ้านแม่แอบส่งเข้าประกวดเจ้า
หมู่บ้านน้องมีน้องอยู่คนเดียวแยกกะ
มีหลายคนเจ้า
มีกันให้หลายคนอยู่ โอ้ยนี่กูไว้ก่อยว่ามีนักอีก แต่มึงเขาลอยมึงยีซื่อต่อพลกรรมลุ่มลุ่มหลุมหลุด หมดท่อ มึงมีหน้ามาทำให้อีนี่ ตอนแรกก็แต่งหน้าก็ยังทองกวาววันนี้ก็ยังมาเมียวะ ชื่ออย่างเจ้า
ชื่อวรัตยาชัยสุขเนินเจ้า
ที่แต้เจ้า
ชื่อแต้กับวรัตยาเจ้า
ที่ประเดี๋ยวเจียบมึงไม่เปลี่ยนที่อำเภอมาเหมือนกันนี่ เล่นชื่ออย่างเจ้า
ชื่อน้องใบเฟิร์นเจ้า
บ้านมึงห้องมาเต่าใช่กะ หา ใบเฟิร์นกาอู้เนาะ มาเล็กห้าเจ้าชื่ออย่างเจ้า
ชื่อดนุสราเทียมแก้วเจ้า
ชื่ออนุสรากะออกต้องป่อต้องแม่มึงมานี่ชื่ออนุสราเลยก่อน
ออกต้องต่อมาชื่อดนุสรเทียมแก้วเจ้า
บาดนุสรเนาะ ชื่อน้องต้อมแต้มเนี่ยเนาะเจ้างามลูก มาเรียนพวกเราเจ้า
ชื่อน้องลูกนี่เจ้าปโนทร เจ้า
ปโนทรอีนี่มึงจำนามสกุลมึงมาได้กะ ฮะมึงว่ามึงจะไปตั้งยาวอีกวะ จำมาได้ละอานามสกุลอย่างเจ้า
รัตนาวันวีราวดีเจ้า
ชื่อแต้ตามบัตรประชาชนนะเจ้า
จักรพรรดิเจ้า
ท่านก็ชื่อเนี่ยปนัดพร บัตรจักรพรรดิ หมายเลข7เจ้า ชื่ออย่างเจ้า
ผู้เข้าประกวดหมายเลข7น้องดุกดิกศิลปภาก้อนแก้วเจ้า
ผมรู้เรื่องมึงหมายเลข7มึงไม่ต้องมึงเข้าประกวดหมายเลข7เหรอมั้งนี่กรรมการไปก็หันอยู่หมายเลข7เนี่ย บ้านอยู่ไหนเจ้า
เป็นคนบ้านในสายตำบลปอเจ้าใกล้ๆเนี่ยเจ้า
ใกล้ๆเนี่ยกะแต่กูหันว่ามึงย่าลุกลังใหม่ไม่ใช่กะ
อันนั้นหนตางหนตางเลยเจ้า
อ๋อมึงมาได้หลายตังอะ แต่ทางบ้านกูเขานี่มีเรือจีนนะบ้านมึงมีก่อน โอเคมึงว่ามีเหลือจริง อีนี่มันหนีเกี่ยวสักกูมา ไม่ได้ไปที่อย่างเจ้า
จือน้องมาปางเจ้าจือแต้จือจิรัชยาภาชัยชนะการกุลเจ้า
ชื่อตามบัตรประชาชนละเจ้า
นายณัฐพงษ์ปงผาบเจ้า
ณัฐพงษ์ปงขาบ จื่อประกวดงามนะมึงนะชื่อเล่นอย่างเจ้า
จือน้องทวีปเจ้า
อีกะมึงใส่นี่น้องมาปางนี่อีกหรอ โอ้ย เขาจะเอาอีนี่ไปเก็บแล้วปอกมันมาเจ้า ชื่ออย่างเจ้า
จือกันละเจ้า อัครเตชตานันท์เจ้า
อัครเตชะตานั้นเดี๋ยวมึงจะชะตาขาดถ้าปอกมึงมานะกูก่อ จะเล่นที่อย่างเจ้า
จือเฟสเจ้า
กูตีเฉีย ขอห้องมึงตึงจีลามีวะ หมายเลข10อาจารย์ล่าสามหญิงนี่กล้าส่งมึงเข้าประกวดเนาะ เพราะหน้าแล้วไปเอากระทะฟาดอีบอก จุดเจที่อย่างเจ้า
จึงมนัสนันเตชติเจ้า
น้องจันเตหติจะเล่นมาแล้ว
จึงน้องนิวเจ้า
ถูกต้อง งานพระเจ้าหมายเลข10ล่าสามหญิงนะเจ้า อันข้ามไปเลยนะอีนี่ไม่ต้องถามละ หมายเลข11นะเจ้าจะอย่างเจ้า
จือวรนุชหมู่สวรรค์เจ้า
มึงเดินมาทางหน้าเลยเหรอ เนี่ยถ้ามันไม่ได้หมูสวรรค์เนี่ยนั่นมึงเอามาอย่างมาสู้ไอ้นี่อีนี่ มันพกไส้กรอกเข้ามากินตัวเจ้า พอละ โอ้ มึงกูไปอีไปอีดิ มึงได้กินป่ะมึงเอาไปไว้ในหลังไปเลยค่ะ มันไปได้เกลือเข้าแรงแล้วมันฝั่งแตงหน้ามันได้กินไส้กรอกเข้าเจ้าพักกับเอาขึ้นมันโอ้โหแต่ละกูเอาใส่เสื้อในไว้อีกบอก เข้าไป ไม่ต้องถามนะกูรู้จักมึงอีกบอก หมายเลขที่2แล้วเจ้า
นางสาวพัชริดาศักดิ์เดชกุลเจ้า
จะเล่นเจ้า
น้องแพทเจ้า
บ้านเมืองพ่อประสิทธิ์เจ๊กะ ฮะต่อมากูไปหามึงตบมาเลยศาสนาบุ่มบ่ม หมายเลข13เจ้าน้องแต้ม
นางสาวสุรินทร์ทิพย์ประภาพรเจ้า
บ้านที่ไหนเจ้า
ประกวดน้ำตกเจ้า
หัวน้ำก๊กมันเลยไปมันน้อยจริงอันหัวล่มไปเลยกะ ไม่เหรอ
เจ้า
เป็นว่าแล้วมึงไปเดินไก่หัวน้ำก๊กไปอยู่อ่ะ หัวล่มสลิดแล้วมึงแผงหรือยัง
ยัง
แล้วหนวดกับบักโกนนี่ยังใดดิ ฮะ วันนี้เหรอ ประกวดนางงามเลยหนวดกับบักโกนเรื่องกูแน่เหรอฮะคนแว่กับบักโกนยัง ยังได้เจ้า เกินเหตุนะมึงนี่ เนี่ยอย่างที่มันเรียบร้อยกะ มันใจอย่างก็ขึ้นมาขวนกูแห่ปู้ซุ่มบุ่มหัวเข้าไป วันนี้อย่างควายจริงวันนี้ ว่าอีเบอร์ซีตาตีมึงพูดอะ มันขายบ้านมันขายครัวนะ เฮงหน้ามัน บางวันมันก็ลากไก่ไปกินในหน้าพี่นั่นน่ะ ที่อย่างเจ้า
ชื่อชาวลีพรเจ้า
สีเล่นละเจ้า
ชื่อน้องชาวเจ้า
บ้านก็จะเช้ามันก็เป็นลูกครึ่งก็
เจ้า
ครึ่งคนครึ่งสัตว์ก็มึง
แต่คนจะเห็นนะเจ้า
วันหลังนะแต่งหน้าแล้วแต่ลูกผมก็จัดงานมาเนาะ มึงไปตัดขนดังมึงอีบอก งาวหรือเขี้ยวมือเนี่ย เข้าไปเพราะหน้าเรายังหนังควาย ที่อย่างเจ้า
คือน้องนี่เจ้าคือแจ้คือนางสาวกนกวรรณปัทมเสวีเจ้า
กนกวันชื่อแต้ละเจ้า ชื่อบัตรประชาชนนะเจ้า
กิติกรฝาเงินค่ะ
ฮะ
กิติกรฝาเงินเจ้า
กิติกร ชื่อกิติกรมึงเปลี่ยนเป็นอย่างเหรอ กนกวันโอ้เจียนเลยนะอำเภอเชียงแสนฝั่งเปลี่ยนให้มึงนี่อีนี่ หน้าการอยู่ไหนเจ้า
อยู่ฝ่ายเภสัชกรรมชุมชนโรงพยาบาลเชียงแสนเจ้า
เป็นอันฝ่ายเภสัชกรรมนะเจ้าใครมีปัญหาเรื่องยาปรึกษาเธอนะคะแต่ถ้ากินยาเบื่อไปก็ไปล่างกล้องคนเดียวเจ้า หมายเลข16นะเจ้า
น้องศรีประภัสสรแก้วก้ามณีเพชรราชเจ้าจื่อเล่นจื่อน้องกีบเจ้า
บ้านไหนเจ้า
บ้านสันหาเจ้า
บ้านสันถาที่บ้านมึงห้องอีบัจจีน้องกิ๊บเลยอีนี่ เป็นห้องมึงบัดนนนี่เป็นยังไง ฮะ มันก็
เจ้า
มึงก็บอกจีนน้องนนก็ได้มันจะน้องกุ๊กน้องกิ๊บเพราะหน้ามันจะกิ๊บดีผ้า กรรมการเจ้าไอ้นี่ไปวัดกันมาเจ้า มันจะไปเข้ากำผมมันใส่เสื้อเนี่ย ชื่ออย่างเจ้า
ภัทรวรรณปรมาติยากรเจ้า
ชื่อเล่นนะเจ้า
น้องบาเจ้า
ฮะ
น้องบราเจ้า
น้องปลา ถ้าของห้องมึงสนามวันนี้จะชื่อนี่อีนี่ชื่ออย่างเหรอ
น้องตอมตอมเจ้า
อ๋อน้องต้อมต้อมมาอ๋อต้อมต้อมต้อมกับว่าแล้วก็ตีนเคลียร์มึงเงี้ยเหรอ เข้าไป หมายเลข18มึงจะบอกให้ถามอีนี่หน่อยอีนี่งามเตะงามบ่ามาให้ละมึง ถ้ากูขึ้นมึงจะได้ทีหนึ่งนะ แต่เป็นโฮเพราะกูล่างๆมึงจะขวดขวางกูเลยอีนี่ ชื่ออย่างเจ้า
ชื่อน้องไก่เจ้า
จื่อที่ประกวดเอาเจ้า
สาวิกาชัดชัยชนะเจ้า
อายุกี่ปีแล้วเจ้า
อายุ21ปีเจ้า
อ๋อเป็นกระเทยมาได้21 ปีแล้วเนาะ มาได้จกเบอร์มันก็
ไม่ได้จกเบอร์ค่ะ
อ๋อเป็นตั้งแต่เกิดนะค่ะ เจ้าโอ้นมใหญ่เหลือกูพอดีว่ะ มึงมายี่เบอร์19มึงเข้ามา3ตัวหลังนี่ ไปโอ้มึงเข้ามาประกวดตีนี่ฮัลโหล รีบกับเพื่อบนปากเนี่ย ต้องมองอย่างห่างหมา ชื่ออย่างเจ้า
ชื่อนางสาวพิชุดาบุญรักษาชื่อเล่นชื่อน้องน้ำหวานเจ้า
บ้านอยู่ไหนเจ้า
บ้านอยู่ปางปวงเจ้า
ปางปวงกา บ้านปางปวงมันมีจุดน้ำหวานน่ะอีนี่นี่ก็ชื่อบันมิว บันมิวอย่างเงี้ยเนาะมันก็ เจ้าอันกะเอาละเอาขี้ตาสีม่วงมาใส่เต็มมืออีวะ ไปเข้าไป ประมาณนี้อีนี่ นี่อันนี้คือการแต่งตัวอย่างถูกสุขลักษณะของคนไปวัดนะเจ้า ใส่เสื้อขาวห่มสบายมวยต่ำใส่ดอกกุหลาบสีขาวถ้าถูสนุงมึงก็ไปวัดได้เลย ชื่ออย่างเจ้า
ไอรดาพรรัตนประเสริฐ
เอาเลยมึงไม่เป็นเสริฐมึงรู้ชัดๆอีนี่กรรมการมึงก็พูดเรื่อง
ไอรดาพรรัตนประเสริฐ
วันหลังมึงจะตั้งชื่อดีๆหน่อยชื่อสุพรรณิกาเดี๋ยวมันตีชัดๆเดี๋ยวเอาละเดี๋ยวมึงนี่ไกลสั้นกัน
เป็นวัด
เป็นวัดเดี๋ยวเอาวัดไปติดกูอีนี่ แม่เชื่อหรือเปล่า อันไปแต่งหน้าให้เจ้า
อ๋อชื่อต้นเจ้า
เจ้าต้นกะตึงกะแต่งหน้าในกับเจ้ามันอีบัว ไปเข้าไป มึงเอาให้อีกเอง พอเดินไปเอาคุณตาเข้าวัด ชื่ออย่างเจ้า
ชื่อน้องน้ำปันเจ้า
ชื่อน้องน้ำปันเป็น
มีสร้อยด้วยนะเจ้าชื่อน้องน้ำปันสวยเจ้า
น้องน้ำปันสวยแต่กูจะเติมหน่อยเนาะน้องน้ำปันสวยสยอง โอเคอ่ะ แล้วก็อันนั้น เจ้าได้อย่างเจ้า
ชื่อพิชนาจิราธิวัฒน์เจ้า
พิชนาจิราธิวัฒน์ก็เปิงกับหน้ามึงนะพิชนา